ดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
กลับมาสู่รายการชุมชนแชมเปี้ยน เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับ
เย้ โอ้โหบางโรดนี่คือจะมาแย่งเก้าอี้ผมไหมเนี่ยผมขอจับไว้ก่อนแน่นๆเลยนะ
ได้ครับผม
เรียกได้ว่าลีลาไม่ธรรมดานะครับอ่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะไปเที่ยวทะเลกันหนึ่งในสถานที่ยอดฮิตเลยก็คือเกาะเสม็ดนะฮะที่จังหวัดระยองนั่นเองนะครับคือในช่วงกลางวันเนี่ยเราสามารถที่จะไปดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลแล้วก็น้ำใสๆไหลเย็นเห็นตัวปลาแล้วก็ตอนกลางคืนครับคุณผู้ชมฮะมีโชว์กระบองไฟบริเวณหน้าหาดด้วยนะครับอยากจะบอกว่ามีสีสันแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากๆทีมงานของเราครับแวะไปเที่ยวแล้วก็เอาคลิปมาฝากกันด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปชมสีสันการควงกระบองไฟกันครับ คือ อยากจะบอกว่าทีมงานเนี่ยไม่ชวนผมไปด้วยเลยนะ คือเป็นการควงกระบองไฟที่บอกว่าเป็นสีสันแห่งยามค่ำคืน
สีสัน
ของเกาะเสม็ดนะฮะที่จังหวัดระยองนะครับแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากๆที่บ้านเกาะกลางของเรามีแบบนี้บ้างไหมฮะ
ที่บ้านที่เกาะเลยจะไม่มีแต่ว่าที่ท่องเที่ยวหาดไร่เลมีนะครับที่เกาะพีพี
ครับ อ๋อ หลังจากเราไปดูการโชว์ควงกระบองไฟแล้วนะครับเรากลับออกมาจากเกาะเสม็ดแน่นอนฮะสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีติดไม้ติดมือก็คือของฝากนะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับตี๋หมูครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังแห่งเมืองระยองนะครับมีผู้ติดตามใน TikTok เนี่ยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะฮะยอดถูกใจเนี่ยรวมกว่าล้านครั้งเลยทีเดียวเดี๋ยวตี๋หมูนะครับจะพาเราไปชิมชมช็อปของอร่อยๆที่เขาเรียกว่าเป็นแหล่งซื้อของฝากของจังหวัดระยองเลยนะฮะจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันครับ
นะครับตี๋หมูกับรายการชุมชนแชมเปี้ยนนะครับผมจะพามาตลาดร้อยเสานี่วันนี้นะครับตลาดนี้นะครับเขาก็จะมีของฝากที่นักท่องเที่ยวมานะครับจะซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปวันนี้ผมจะพาไปลุยกันเลยตามมาถ้าใครมาตลาดร้อยเสาเนี่ยครับจะเป็นเสื้อที่ซื้อนะครับนี่สวยมากๆเลยอ่ามีเขียนคำว่าระยองข้างหลังด้วย
มีค่ะมี
นี่ มาครับผมจะพาไปดูของฝากนะครับเน่ร้านนี้นะครับ ของเต็มเลยมีอะไรบ้างครับพี่ไหนขอพาเดินเที่ยวหน่อยครับ
ค่ะ มีปลาหมึกแห้งนะคะ มีหมึกแห้งจ้ะแล้วก็มีของฝากด้วยนะ
อ่า ว้าวนี่ปลาหมึกแห้งแล้วนั้นคืออะไรครับ
อันนี้ปลาอินทรีค่ะ โลละมันนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีเป็นตัวด้วยจ้ะ
โอ้โหเป็นตัวแบบนี้เลยนะมาเป็นตัวแบบนี้ห้าร้อยบาทคุ้มมากๆเลยนะนี่อันนี้ผมชิมได้ไหม
ชิมได้จ้ะ
อ่ะพี่หยิบมาเลยเป็นปลาหมึกสามรสนะครับอืมอร่อยมากอ่ะผมจะมาชิมอันนี้อันนะครับนี่คือ
หมึกหยองเชอรี่นะคะ ชิมได้เลยจ้ะ
หมึกหยองเชอรี่อ่ามันเป็นอย่างนี้อืมอร่อยมากหนึบมากเลยใครมาระยองต้องมาซื้อนะโอ้ดูเขาอบในนี้เลยนะครับทุเรียนทอดแผ่นใหญ่มากนักท่องเที่ยวก็น่าจะชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ชอบอือหือเอาชิ้นหนึ่งนี่มาดูเดี๋ยวเขาอบแบบนี้เลยนะครับพื้นบ้านสุดๆใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะนะตลาดร้อยเสาบ้านเพนะครับแน่ใกล้ๆตลาดร้อยเสาเองถัดออกมานิดเดียวเองนะครับนี่ร้านนี้ครับร้านป้าอุไข่หมึกย่างนี่แบบนี้เลยมาครับป้า
อันนี้ปลาริกิวจ้ะ
ปลาริวกิวอันนี้
ไข่หมึก
ไข่ปลาหมึกอ่ะงั้นก็ป้าอุย่างไปเลยนี่ผมหยิบไว้แล้ว
มาย่าง
หอยแมลงภู่ย่างเป็นแบบนี้
ใช่แล้วจะมีน้ำจิ้มจิ้มให้แต่ใครต้องการจะจิ้มแบบนี้จ้ะ
โอ้โห
จิ้มรสเด็ดๆน้ำจิ้มรสเด็ดๆ
น่ากินมากน่ากินมากอ่ะหอยแมลงภู่ย่างเอาไปป้าอุจัดไปใครผ่านไปผ่านมาระยองต้องมานะต้องแวะนะจริงๆนะเนี่ยกับน้ำพริกเกลือแซ่บๆครับอืมอืมอร่อยมากอร่อยมากต้องมาเยี่ยมอ่ะครับอีกหนึ่งร้านนะครับไม่ไกลนะครับจากตลาดร้อยเสาบ้านเพนะครับใกล้ๆนะครับนี่ร้านป้ายอมโอ้โหหอยนางรมดูดิครับนี่ป้ายอมมีทุกวันนะครับสดๆแบบนี้เลยอ่าหอยนางรม
ยอมขายมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
นี่ ป้ายังสาวอยู่เลยนะยี่สิบปีแล้วนี่
สาวเลยนะเจ็ดสิบสองแล้ว
หอยนางรมตัวยักษ์แบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวจะให้ลุงเขาแกะให้ดูหนึ่งตัวแล้วกันลุงครับรับไปนี่ครับนี่นี่เป็นแบบนี้นะครับโอ้โหมาใส่น้ำพริกเกลือลงไปหน่อยอันนี้ตัวใหญ่มากนะครับนี่แล้วก็กระเทียมเจียวโรยลงไปอ่าน้ำพริกเผาโรยลงไปแบบนี้นะครับอือหืออือหือสดมากๆใครมานะครับบ้านเพต้องแวะมากินที่ร้านป้ายอมนี่ไปเยี่ยมหน่อยครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับใครที่ผ่านมาระยองนะครับมาเที่ยวเสม็ดแล้วนะครับก่อนจะกลับบ้านนะครับกลับกรุงเทพนะครับแวะที่นี่นะครับนี่ตลาดร้อยเสาบ้านเพนะครับของฝากก็ดีโอท็อปก็มีนะครับของขึ้นชื่อก็เด็ดนะครับต้องซื้อกลับกันให้ได้นะครับผมรีบไปซื้อของฝากกลับก่อนนะครับบ๊ายบาย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเห็นตี๋หมูพาไปกินแบบนี้เรารู้สึกหิวมากๆเลยเอางี้ได้ไหมบางโลดฮะเดี๋ยวฝากรายการไว้แป๊บหนึ่งผมหาของกินก่อนได้ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุณเจโร่ครับผมเออ
เอาเอายังเหรอทำทำรายการก่อนเนาะทำรายการก่อน <laughs> โอเคได้ได้ได้คือเห็นตี๋หมูพาไปกินแล้วคืออะไรก็อร่อยไปหมดอ่ะนะฮะของฝากก็น่าซื้อนะครับของสดก็น่ากินมากๆเอาเป็นว่าใครที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเกาะเสม็ดนะครับก่อนกลับเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะไปแวะซื้อของฝากแบบนี้ที่ตลาดร้อยเสานะครับที่บ้านเพเนาะอำเภอเมืองจังหวัดระยองนั่นเองนะครับอ่ะถามบางโรจน์ว่าที่บ้านเกาะกลางของเรามีแบบนี้บ้างไหม
ทำรายการก่อนครับคุณทำรายการก่อน ก็คล้ายๆกันครับ
อ่ะ
ที่ขนาบน้ำวิวซีฟู้ดนะครับก็จะศูนย์รวมของสินค้าทุกหมู่บ้านนะครับชื่อว่าตลาดน้ำคลองวานนะครับ
ครับ อ๋อนี่นี่นี่ที่เราเห็นในภาพนี่นะฮะขนาบน้ำวิวซีฟู้ดคือเป็นแบบนี้แล้วก็มีเหมือนเป็นแพ
อ่าถูกต้องเลยครับครับผม ใช่แพ
โอ้ยบรรยากาศดีมาก
แพลอยน้ำแล้วก็มีอาหารปลาตัวเป็นๆสดๆเลยครับ
โอ้โห
หนึ่งสูตรสองแน่นอนนะครับจะมีกุ้งหอยปูปลามีกั้งมีกุ้งกุ้งมังกรนะครับมีครบเลยครับผม
ครับ อ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันสักเล็กน้อย
เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศครับผม
ชุมชนแชมเปี้ยนนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูเด็ดเมนูดังซีฟู้ดสดสดจากร้านกระชังขนาบน้ำวิวซีฟู้ดค่ะ วันนี้เมนูแรกเลยที่ขอนำเสนอนะคะ ก็คือแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวค่ะ เป็นเมนูเด็ดยอดฮิตยอดดังเลยค่ะ ที่มาถึงลูกค้าจะต้องสั่ง ส่วนเมนูที่พลาดไม่ได้เลย วัตถุดิบของที่นี่เลยค่ะ เน้นๆเด็ดๆเลยก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นยำสาหร่ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสาหร่ายของที่นี่เลยนะคะ มีชื่อว่าสาหร่ายเขากวางค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่รับมาจากชาวบ้านเหมือนกันค่ะ เป็นปูผัดผงกะหรี่ค่ะ ตอนนี้มาถึงก็คือต้องสั่งเลยนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นกุ้งมังกรค่ะ กุ้งมังกรเจ็ดสีนะคะ หรือว่าจะเป็นกุ้งมังกรเลนก็มีค่ะ ของสดทุกอย่างเรานำมาจากชาวบ้านทั้งหมดเลย ลูกค้าสามารถเดินทางมาที่ร้านได้นะคะ โดยการติดต่อจากเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม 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 เก้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ จากเพจกระชังขนาบน้ำวิวซีฟู้ดค่ะ ลูกค้าสามารถติดต่อมาได้ตลอดเลย ที่นี่ก็คือจะเป็นเกาะค่ะ ทางร้านก็จะนำเรือค่ะ ไปรอรับลูกค้าค่ะใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาทีนะคะ มาถึงที่นี่ วัตถุดิบที่นี่ค่ะ จะเป็นวัตถุดิบสดทั้งหมดเลย รับมาจากชาวบ้านเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ เพื่อส่งเสริมชุมชนยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ ชุมชนแชมเปี้ยน
โอ้โหทีมงานทำร้ายผมมากบอกเลย คือดูคลิปตี๋หมูก็ว่าหิวแล้วดูคลิปนี้หิวขึ้นไปกว่าเดิมอีกเอาล่ะเดี๋ยวขอเบรกกันสักพักหนึ่งนะฮะหิวหิวแบบนี้ขออนุญาตไปหาอะไรกินแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมมีเรื่องราวดีๆสำหรับคนที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์มาฝากกันด้วยติดตามช่วงหน้าครับ
คนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน